ทีมเบรนท์ฟอร์ดมาในระบบกองหลัง3นะครับ
ครับ
ใส่กองกลางไปถึง5คนนะครับ แล้วก็กองหน้าเป้าอยู่2คนนะครับส่วนอาร์เซนอลวันนั้นเนี่ยมองภาพได้ค่อนข้างชัดว่ามาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ
ครับ
ซึ่ง ก่อนเริ่มเกมเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยขาดผู้เล่นกำลังสำคัญ และนี่คือสาระลูกหนังกับโค้ชเชน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สาระลูกหนังกับโค้ชเชนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรามีประเด็นเรื่องหนึ่งครับพี่เชนที่อยากจะคุยกันก็คือทีมอย่างอาร์เซนอลเนี่ย ซึ่งมีการเรียก เก็บตัว pre-season มากกว่าทีมอื่น ไปแพ้ให้กับ เบรนท์ฟอร์ด ทีมน้องใหม่ได้ยังไงครับ เดี๋ยวเรามา เริ่มดูที่ ภาพแรกกันก่อนนะครับ
ครับผม คือต้องอธิบายก่อนนะว่าในวันนั้นนะครับ ตัวทีมเบรนท์ฟอร์ดมาในระบบกองหลัง3นะครับ
ครับ
ใส่กองกลางไปถึง5คนนะครับ แล้วก็กองหน้าเป้าอยู่2คนนะครับส่วนอาร์เซนอลวันนั้นเนี่ยมองภาพได้ค่อนข้างชัดว่ามาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ
ครับ
ซึ่ง ก่อนเริ่มเกมเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยขาดผู้เล่นกำลังสำคัญอย่าง กัปตันทีมคนใหม่นะครับโอบาเมยองกับ
ครับ
ตัวอย่างกองหน้ามากประสบการณ์คนหนึ่งก็อย่างลากาเซตนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น จำเป็นจะต้องหานะครับผู้เล่นมาทดแทนซึ่งก็ตัดสินใจใช้ มาร์ติเนลลี่นะครับ กับ
ครับ
บาโบกันนะครับซึ่งบาโบกันเนี่ยศูนย์หน้าเบอร์26ของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
บาโบกันก็เพิ่งเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นเกมแรกนะครับ
อืม
ซึ่งเขาก็ต้องถือว่าเป็นเดอะแบกนะครับที่จะต้องแบกความหวังในการที่จะยิงประตูให้กับอาร์เซนอลในค่ำคืนนั้นนะครับทีนี้เราลองมาดูเนี่ยประสบการณ์ของผู้เล่นตัวเซนเตอร์หมายเลข18อย่าง
ครับ
แจนเซนนะครับของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับ
ครับ
โดยตำแหน่งเขาเนี่ยนะครับเขาจะต้องเล่นประกบกับบาโลกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่ง เขาก็รู้นะครับการที่จะรับมือกับผู้เล่นที่มีความเร็วมีเทคนิคสูงแบบนี้เป็นอย่างดีเพราะประสบการณ์ในการเล่นในลีกของเขามีมากพอสมควรนะครับและด้วยเนื่องจากว่าเบรนท์ฟอร์ดใส่กลางแน่นถึง5คนครับทำให้บอลที่มาจากซาก้าเนี่ยมันแทบจะทะลุทะลวงไปข้างหน้าไม่ได้เลยนะครับ
ครับ นี่ครับ
รวมถึงความฉลาดและไหวพริบในการวิ่งปิดลายปิดทางวิ่งของบาโลกันเนี่ยก็ทำให้ บอลทะลุทะลวงของซาก้าที่ไปถึงเข้าในพื้นที่อันตรายในช่วงครึ่งแรกเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับผมนี่ก็เป็น และนี่ครับพี่เชนต้องมาดูพอในครึ่งหลังครับอาร์เซนอลพยายามจะทำเกมบุกครับอันนี้เราเคยคุยกันไปแล้ว เปเป้ได้บอลสมิธโลจะวิ่งทำทางครับแต่ดูเบรนท์ฟอร์ดครับยืน
ครับ
<laughs>
นะครับ ในช่วงครึ่งหลังอย่างที่เห็นในภาพเป็นช่วงนาทีที่50นะครับ สกอร์ในครึ่งแรกเนี่ยก็คือเป็นสกอร์ที่ เบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำ1-0นะครับจากความผิดพลาดในการสกัดนะครับแล้วก็ถูกเลี้ยงที่ตัดเข้าในมาแล้วยิงประตูนะครับ ของคานอสนะครับ จากภาพก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่ามันมีจำนวนตัวผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดถึง9คนนะครับจริงๆอีกคนหนึ่งก็คงอยู่ใกล้ๆบริเวณแถวๆนั้นซึ่งเราจะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยในการที่เขาเล่นเนี่ยเขาเล่นแบบ
ครับ
compact แน่นมากนะครับ ดู ผู้เล่นตัวแรกอย่างโทนี่กับผู้เล่นในแนวสุดท้ายอย่าง5คน back five ข้างหลังนะครับตั้งแต่สมิธโลเนี่ยนะครับ ผมว่าระยะพื้นที่เนี่ยน่าจะประมาณถึง10เมตรนะครับประมาณ10เมตร
อืม
นะครับ แล้วความในแนวกว้างเนี่ยนะครับเขาแผ่ลึกออกไป ประมาณ40กว่าหลานะครับ43 47หลาประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น แทบจะปิดพื้นที่ทางด้าน half space ของ อาร์เซนอลไม่ให้เข้ามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ
อืม
ทำให้บอลมันไปไหนไม่ได้นะครับก็ต้องตบกลับหลังมาให้เปเป้แล้วก็กลับไปสร้างพื้นที่กันใหม่นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องชมด้วยนะครับว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยสามารถที่จะรับแบบแทบจะรับเต็มทีม 100% นะครับ
ครับ
แล้วก็ป้องกันพื้นที่ไม่ให้อาร์เซนอลเข้ามาใช้พื้นที่บริเวณกองหลังลายได้นะครับ
ครับ นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับพี่เชน
ครับ
ลูกนี้เนี่ย ทาง อาร์เซนอลได้บอล ซาก้าส่งมา
ครับผม
สั่งให้โลกอนกัน แล้วโลกอนกันเนี่ยจะส่งต่อยังไงให้กับมาร์ตินเดลลี่ซึ่งนี่ครับถูก โอ้สองคนเลย
คือเราจะเห็นได้ว่าผู้เล่นหมายเลข35นะครับ มาร์ติเนลลี่เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเล่นในตำแหน่ง ปีกซ้ายนะครับ
ครับ
ก็วิ่งขยับเข้ามาข้างในนะครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับ ผู้เล่นแบ็กซ้ายอย่าง เทอร์นี่นะครับ
นี่ครับ
ได้ฮะเทอร์นี่ได้เติมเกมขึ้นมาเพื่อเป็นการเพื่อ numeric ก็คือตัวผู้เล่นเพิ่มจำนวนตัวผู้เล่นเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราเห็นก็คือเราก็เห็นบาโลกันเนี่ยนะครับพยายามวิ่ง drop นะครับแล้วก็รวมถึงออกไปทางด้านข้างนะเพื่อสร้างพื้นที่ให้มาร์ติเนลลี่เนี่ย ได้เล่นด้านหลังลายนะครับ
อืม
เพราะไม่งั้น
ครับ
ถ้าบาโลกันไม่วิ่งสร้างพื้นที่เนี่ยนะครับมาร์ติเนลลี่ก็จะวิ่งจากแนวลึกขึ้นไปเอาบอลไม่ได้นะครับ
อืมครับ
เป็นการวิ่งสร้างพื้นที่ของผู้เล่นแนวรุกของอาร์เซนอลนะครับ
ครับอืมครับนี่ครับ ทำให้ต้อง กองกลางอย่าง แซมบี้โลกอนก้าเนี่ยต้อง เลี้ยงขึ้นมาครับแล้วดูครับเขาก็มีมุมจ่ายก็คือมุมนี้ มุมเดียวเลยครับพี่เชน
ครับโดย character ของซัมบี้โลกอนกาเนี่ยเขาเป็นคนที่จับบอลแล้วเขาชอบที่จะพาบอลเลี้ยงไปข้างหน้าอยู่แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ การเล่นเกมรุกเนี่ยก็คือต้องคิดถึงเรื่องของแนวลึกนะครับเขาก็ใช้วิธีการได้บอลเสร็จแล้วก็ running with ball พาบอลขึ้นไปนะครับ
ครับ
ไปข้างหน้านะครับเสร็จแล้วผู้เล่นด้านหน้านะครับ 2-3 คนเนี่ยก็พยายามที่จะสร้าง โอกาสนะครับโดยการวิ่งสร้างพื้นที่นะครับ
ครับ
ตัวโบโลกันเนี่ยซึ่งเป็นหน้าเป้าอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ วิ่งขยับออกนะครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้ มาร์ติเนลลี่เนี่ยนะครับได้เข้าไปใช้พื้นที่แทนจะสังเกตว่าคือเขาก็พยายามที่จะวิ่งเพื่อที่จะดึง โจนาสันนะครับให้เผื่อจะหลงตามออกมานะครับเพื่อ
ครับ ครับ
เซนเตอร์มันหลุดตามมาปั๊บก็จะเกิดเป็นพื้นที่ที่จะให้ผู้เล่นแนว หลังเนี่ยนะครับวิ่งทะลุทะลวงขึ้นไปนะครับซึ่งก็เป็นความพยายามนะ
การออกบอลของผู้รักษาประตูครับพี่เชนแล้วก็การ pressing ของ เนี่ยเขาเรียกว่าเกมรุกตั้งแต่ต้นเกมเลย
ครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เรา กำลังพูดถึงนะครับว่า หลายทีมเนี่ยนะครับ apply เรื่องของ high pressing เกือบทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นเทรนด์ของโลกฟุตบอลในปัจจุบันนี้ไปแล้วนะครับก็คือเริ่ม press ตั้งแต่ หน้าปากประตูฝั่งตรงข้ามนะครับ
ครับ
แต่ด้วยความที่มันเป็นนัดแรกเนี่ยหลายทีมเนี่ยอาจจะไม่พร้อมนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ทำได้ประมาณสัก20นาทีนะครับแต่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ใช่ ครับ
นะครับ โดย background ก่อนที่จะ มาถึงเกมนี้เนี่ยนะครับ ผู้รักษาประตูอย่างเลโน่เนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วนะครับว่า เรื่องของความสามารถในการเล่นลูกด้วยเท้านะครับซึ่งอาจจะยังไม่ค่อย ได้ตามที่เราเรียกว่าเทรนด์ของฟุตบอลสมัยใหม่นะครับทำให้มีกระแสข่าวลือว่าเขาอาจจะเป็นที่อาร์เตต้าจะต้องหาผู้เล่นเป็นผู้รักษาประตูเข้ามาทดแทนด้วยซ้ำนะครับ
อืมครับ
ทีนี้ ในเรื่องของการกดดันเนี่ยนะครับ ในช่วงต้นไม่มีปัญหานะครับ
ครับ
แต่พอบอลไปถึงแล้วนะครับจะสังเกตว่าผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปปิดพื้นที่นะครับ ได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ
อืม
ทำให้ผู้เล่นหมายเลข 22เนี่ยเปาโลมารีเนี่ยนะครับ จับบอลปั๊บโดนถึงตัวเลย
ครับ
นะครับโดนถึงตัวและเมื่อจังหวะที่เขาเดินถึงตัวเนี่ยจะสังเกตว่า choice of play ของ อาร์เซนอลเนี่ย แทบไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ
ครับ
แทบไม่เหลือจริงๆแล้วถ้าลูกนี้ผู้เล่นแบ็กซ้ายอย่าง เทอร์นี่นะครับ ขยับต่ำลงมาอีกนิดนึงนะครับก็อาจจะพอช่วยเล่นได้แต่ว่าพอมัน ขึงไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ทัน ด้วยความที่ตกใจของมารีด้วยผมคิดว่าลูกนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากที่จะต้องตบคืนหลังแต่พอจะตบกลับคืนหลังไปหาผู้รักษาประตูเนี่ยก็ถูกศูนย์หน้าเข้าไปบล็อกปิดลายนะครับ
ใช่ครับโอ้ อืม ครับนี่ก็ทำให้เป็นที่มาครับ <laughs> ของการที่แฟนบอลอาร์เซนอลบ่นเลโน่ครับแล้วก็บ่นทางกองหลังนะครับ
ครับ
นี่ครับ
ก็ถือว่าเป็นความอะไรนะฮะ จุดที่เป็น lack นะครับเป็นข้อที่ต้องปรับปรุงของ
ครับ
อาร์เซนอลนะครับว่าเขาจะ แก้ปัญหาแบบนี้ ได้อย่างไรจะใช้วิธีการแก้ปัญหาจากการที่โดยแท็กติกจากผู้เล่นที่มีหรือใช้วิธีการเลือกโดยการที่จะซื้อผู้เล่น ที่สามารถที่จะเล่นได้เลยเข้ามาใหม่นะครับ
ครับ ก็เป็น สิ่งที่อาร์เซนอลต้องแก้นะครับอันนี้ก็เป็น
ครับ
น่าจะเป็นอีกลูกเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลเวลาเขา press เนี่ย ดูมันแตกต่างจากเบรนท์ฟอร์ดเลยนะครับพี่พอผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเปิดบอลมาเนี่ย ก็ อาร์เซนอลยังโหยังถือว่าอยู่ห่างอยู่นะฮะ ครับผมทำให้น่าจะเป็นจุด พลิกผันว่าทำให้ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้มีการมีโอกาสหรือว่ามีพื้นที่ทำเกมขึ้นมาสร้างสรรค์เกมขึ้นมาครับ
ครับ อาจจะเป็นด้วยความสามารถของผู้รักษาประตูในการที่ออกบอลด้วยเท้าได้อย่างแม่นยำด้วยนะครับของเดวิดเรย่านี่ก็คือ
ครับ
ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องลำบากนะครับ
อืม
ที่จะ ป้องกันเพราะว่าอย่างแชมเบอร์เนี่ยโดยตำแหน่งเขาเองเนี่ยเขาเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กด้านขวานะครับจะต้องรับมือกับเฮนรี่นะครับซึ่งเป็นเล่นตำแหน่งวิงซ้ายนะครับ
อืม
ทีนี้เมื่อเฮนรี่ลงมา drop มาเนี่ยก็แน่นอนว่าพื้นที่ข้างหลังมันย่อมเปิดนะครับมันทำให้ตัว แชมเบอร์เนี่ยก็เกิดความลังเลเหมือนกันนะครับว่าจะเล่นเอาตัวข้างในหรือจะขึ้นจะทิ้งตำแหน่งมาลูกนี้เอาจริงๆว่าถ้าเกิด
อืม
แชมเบอร์เนี่ย ทิ้งตำแหน่งมานะครับแล้วผู้รักษาประตูอย่างเรย่าเนี่ยนะครับสามารถที่จะวางบอลยาวไปได้ถึงศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยก็ทำให้แชมเบอร์ก็หลุดตำแหน่ง นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นความฉลาดของผู้เล่นฟูลแบ็กด้านซ้ายอย่างเฮนรี่นะครับที่จะดึงถอยตัวเอง
อืม
drop ลงมาเพื่อที่จะสร้างพื้นที่ให้ตัวเป้าแต่ถ้า เขามองว่าแชมเบอร์เข้ามาไม่ทันแบบลักษณะนี้นะครับเขาก็ทิ้งตัวไปที่เฮนรี่นะครับ
อืมครับผมอ๋อนะก็เป็นถือว่าการทำเกมรุกของฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยมันเริ่มจากผู้รักษาประตูจริงๆครับพี่เชน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมครับผมเอาละ
เราจะสังเกตว่าลูกนี้พอเฮนรี่เนี่ยเขาหันไป observe นะครับหรือสังเกตเห็นแล้วเนี่ยว่าแชมเบอร์เนี่ยเข้ามาไม่ทันนะครับเรย่าเองผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ให้บอลมาที่ตัว ของเฮนรี่แม้ว่าตัวแชมเบอร์เนี่ยจะเข้าไปวิ่งกดดันนะครับแต่ว่าระยะในการเข้าไปกดดันเนี่ย มันมีเวลามากพอที่ให้เฮนรี่ได้ทำนะครับซึ่ง พอเฮนรี่ประเมินสถานการณ์แล้วนะครับเขาก็ใช้วิธีแค่ flick บอลข้ามหัวแค่นั้นเองครับแล้วก็จะมีผู้เล่นหมายเลข17นะครับโทนี่เนี่ยนะเข้ามา อีวานโทนี่นะครับ เข้ามาเก็บบอลนะครับซึ่งจากสถิติที่หลังเกมเนี่ยก็พบว่าอีวานโทนี่เนี่ยนะครับ ชนะบอลในสถานการณ์1-1เนี่ยนะครับถึง12ครั้งในเกมนี้นะครับรวมถึงเป็นการชนะบอลกลางอากาศเนี่ย
อืมครับ
นะครับได้ถึง6ครั้ง
ครับ
ในฐานะโค้ชเนี่ยกองหลังนี่ถือว่า <laughs> กองหลังอาร์เซนอลนี่ถือว่า ค่อนข้างผลงานไม่ดีเลยนะครับถ้าศูนย์หน้าเอาชนะกองหลังได้แบบนี้บ่อยๆนะครับสถิติมันเป็นตัวบอกว่า
ครับ
รูปเกมหรือโมเมนตัมมันจะเป็นยังไงรวมถึงในขณะเดียวกันเนี่ยสถานการณ์1-1แบบนี้เนี่ยนะครับ อีวานโทนี่เนี่ยก็ได้ฟาวล์ถึง4ครั้งนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อีวานโทนี่ทำก็คือหลังจากที่ เฮนรี่เขา flick บอลมาเนี่ยนะครับก็คือการเอาตัวเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ระหว่าง บอลแล้วก็ผู้เล่นฝั่งตรงข้าม
อืม
เห็นไหมเขาจะวิ่งแทรกเข้ามาเพื่อที่จะ ครอบครองบอลให้ได้
อืมครับ
สิ่งที่ ไว้ทำได้คือก็ ต้องเสียฟาวล์อีกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเสียฟาวล์ปั๊บมันก็เป็นการเบรกเกมแล้วก็เป็นการ
อืม
restart เกมด้วยการที่ สร้างเกมจากลูก set play บริเวณนั้นอีกนะครับนี่ก็เป็นแท็กติกการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดหลังจากที่
ครับ
ได้ประตูนำไปแล้ว1-0นะครับซึ่งก็คือจะใช้วิธีการที่จะ ควบคุมเกมนะครับแล้วก็พยายามที่จะ
ครับ
เรียกจังหวะฟาวล์นะครับเพื่อให้เกมมันตัดนะครับแล้วก็ไม่ให้อาร์เซนอลได้มีจังหวะปะติดปะต่อเกมได้มากนัก
นะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นการวิเคราะห์ของ พวกเรานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณภาพนะจาก เว็บไซต์ The Athletic ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับที่ชื่นชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็พี่เชนได้ทำงานครับแล้วก็เป็นการให้ความรู้ ในวิธีการเล่นฟุตบอลแล้วก็ดูฟุตบอลอย่างเข้าใจนะครับไม่ใช่ ดูเพื่อความสนุกอย่างเดียวดูแล้วก็ต้องได้ความรู้ด้วยใช่ไหมครับพี่เชน
ใช่ครับผม
ครับผมอ่ะครับและนี่คือทั้งหมดของสาระลูกหนังกับโค้ชเชนใน EP นี้ครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ